ยายเต่าใส่ผักเยอะๆเพื่อจะได้น้ำซุปจะได้หวานจ้า มาจ้า วันนี้อากาศหนาวหนาวเรามาทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกินกันนะจ๊ะ เราจะทำแบบง่ายๆสไตล์บ้านๆจ้า ที่ใส่น้ำซุปก็จะมีผัก หัวไชเท้าแครอทกระหล่ำปลีนิดหน่อยต้มให้มันหวานแล้วก็หอมใหญ่ กระเทียมรากผักชี แล้วก็ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยน้ำตาลซีอิ๊วดำน้ำแล้วก็เนื้อหมูจ้า ใส่ อะไรเนี่ยพริกไทยลงไปด้วยจ้ะสักหน่อยนึงเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยนะจ๊ะ เราผักแล้วก็เนื้อหมูใส่ลงไปต้มเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวรอให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวค่อยช้อนฟองออกจ้ะ พอเดือดอย่างนี้เราต้องช้อนฟองออกเลยจ้ะ เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย น้ำตาลปี๊บจ้า ซีอิ๊วดำหวาน ขาดเหลือยังไงเราชิมแล้วเราก็เพิ่มเอาได้นะจ๊ะ แค่ให้รู้ว่ามันต้องใส่อะไรบ้างแค่นี้แล้วจ้ะ เพราะว่า แต่ละคนก็กินรสไม่เหมือนกันจ้ะ อร่อยของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เรา ก็เติมตามที่เราชอบเลยจ้ะ อันนี้ยายเต่าตุ๋นใส่เห็ดหอมด้วยนะจ๊ะ จะได้หอมๆ เราก็ตุ๋นไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจ้ะ ตุ๋นไปช้อนฟองออกด้วยนะจ๊ะ อย่าลืม แต่น้ำซุปสีก็โอเคอยู่ เดี๋ยวลองเคี่ยวไปสักพักหนึ่งให้น้ำมันงวดกว่านี้หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวไป น้ำซุปเราก็เริ่มจะได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูสักหน่อยว่าขาดเหลืออะไรบ้าง จะได้เติม เดี๋ยวใส่น้ำมันหอยเพิ่มไปอีกสักช้อนหนึ่งจ้ะ น้ำซุปกลมกล่อมมากเลยจ้ะ เดี๋ยวเราเคี่ยวต่อให้เนื้อหมูเปื่อยอีกนิดนึงจ้ะ เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่าต้มจับฉ่ายนะจ๊ะ เดี๋ยวเต่าใส่ผักเยอะๆเพื่อจะได้น้ำซุปจะได้หวานจ้า เดี๋ยวเต่าจะทำก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นกินกันนะจ๊ะวันนี้ เพื่อนๆดูความน่ากินนะจ๊ะ หนาวๆนี้ต้องซดอะไรร้อนๆจ้า นี่จ้าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรา ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นจ้า น้ำเดือดได้ที่มากเลยจ้า